สวัสดีครับเพื่อนๆชาว KoffeeWanderlust นะครับจากหัวใจสะพายเป้ Channel นะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามหัวใจสะพายเป้ Channel ด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราพาเพื่อนๆมารู้จักกับร้านกาแฟที่อยู่ในกระแสมากๆร้านนี้นะครับชื่อร้าน Nana Hunter Coffee Roasters นะครับร้านนี้บอกได้เลยว่าเด็ดมากๆเป็นร้านกาแฟที่มีกาแฟจากทั่วทุกมุมโลกมาขายให้เรานะครับแล้วก็มีที่คั่วด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆตามผมมาดูบรรยากาศภายในร้านกันดีกว่าครับแอนแอนแหวะ บรรยากาศภายในร้านนะครับตกแต่งสวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆออกแนวดิบๆสนิมสนิมนิดนึงนะครับแต่ก็เท่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆ มาถึงแล้วนะครับก็สั่งเมนูที่เราจะกินกันเลยนะครับที่นี่นะครับจะแบ่งเป็น2อย่างก็คือ speed bar และก็ slow bar นะครับบาร์จะอยู่กลางร้านเลยนะครับในส่วนของเมล็ดกาแฟนะครับก็จะมีเมล็ดกาแฟนำเข้ามาจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับและก็ขนมก็น่าทานมากๆเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับเราจะเจอเครื่องคั่วตั้งตระหง่านอยู่3ตัวด้วยกันนะครับมีตัวใหญ่นั่นก็คือตัวโปรแบทซึ่งสามารถคั่วกาแฟได้20กิโลเลยฮ่าเฟี้ยวมากๆเลย เดินเที่ยวอยู่สักพักนึงครับเราก็ได้เมนูที่เราสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือ Dirty Coffee นั่นเองนะครับซึ่ง Dirty ที่นี่นะครับใช้เมล็ดกาแฟจากบราซิลนะครับผสมกับกาแฟดอยช้างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งข้างบนกันดีกว่านะครับลองมาดูว่าทางขึ้นนั้น เฟี้ยวเงาะมากๆเลยอย่างเข้มอ่ะ ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่เราจะมาชิมเมนูของเราแล้วนะครับตัวนี้เขาเรียกว่า Dirty นะครับ เมนูนี้นะครับด้านล่างจะเป็นนมเย็นจัดนะครับแล้วก็ด้านบนจะราดด้วยช็อต กาแฟนะครับซึ่งช็อตกาแฟของเรานั้นนะครับเขาเรียกว่าบราซิล blend นะครับเป็นบราซิลผสมสุมาตราและก็เมล็ดกาแฟดอยช้างนั่นเองนะครับ ถ้าจะมาว่าเรื่อง Taste Note นะครับ บอกเลยว่าเป็น Taste Note ที่ผมนั้นชอบมากเลยนะครับ เพราะมีช็อกโกแลตและก็ nutty นั่นเองนะครับ สังเกตว่ากาแฟ Dirty นั้นมันจะมีช็อตอยู่ด้านบน ฉะนั้นมันจะมี layer ที่สวยงามอยู่ และด้านบนก็จะเป็นมันกาแฟนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าเจ๋งมากๆ เราลองชิมกันดู เสียงดังเกินไปแล้ว สำหรับรสชาตินะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมถือว่าอร่อยมากๆ สมราคาจริงๆนะครับสำหรับแก้วนี้ราคา 150 บาท ผมว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับจะมีจุดจำหน่ายของที่ระลึกนะครับ แล้วก็เมล็ดกาแฟนะครับที่ทางนานา โรสเตอร์นะครับเขาคั่วเองนะครับยังไงเพื่อนๆก็มาจับจองซื้อกันได้เลยนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ จนเพลินนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ คงจะชอบร้าน Nana Hunter Coffee Roasters นะครับ ร้านนี้ยังไงเพื่อนๆต้องมาให้ได้เลยทีเดียวนะครับ ห้ามพลาดเลย อันนี้เรากำลังจะขโมยกาแฟเขานะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามหัวใจสะพายเป้ Channel ด้วยนะครับ ขอบพระคุณจริงๆครับ บลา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 แล้ว